ก็อย่าพูดเลย เหนื่อยเรารำนานๆเห็นไหม นัดไหม
ใช่แล้วเรียกเพื่อนไปย่ำไก่ลาวอ่ะ ไก่ตายโอ่งเลยเป็นโรคจิตกับบันนี้ ไปลำกรุงเทพนะเด้อกูเสือไก่สองตัวมึงยิ้วกันนะ อ่าไปเจียงไม้มึงยิ้วไก่กันนะเอโนรายิ้วไก่แต่ฉันเขาเรียก จ้ะตีนา
ว่ารูปมึงง่าย
ก็จัดเนื่องจากได้ใหญ่เป็นลูกศิษย์ได้เป็นอาจารย์ลอดจาด
เอ่อ นัดเอ้ย เดี๋ยวจะมีคนมาไอ้ที่มีอาจารย์ฐานหนึ่ง
ฐานน้อยฐานวัดน้อยว่าย่างว่าวัดน้อยอ่ะ
อาจารย์คนหนึ่งเอา
เออคนหนึ่ง
มาบอกเราว่าคืนนี้คนมากที่สุด
อันนี้ ถึงใจก็ให้เบียร์เลยเหรอ
ไม่
อ๋อนึกว่าลดค่าตัว
ให้ตัวให้มึงได้ดีใจว่าเออก็มาแล้วอาจารย์มีนัด
นี่
เออ
นี่ก็มาแล่จ้าเนอะ
เออ
อ่ากูแกก็กินไม่แล้ว กูยอมกินไม่ดีว่ากินน้อยตอดกูไม่ยอมกิน กูไม่ลืม ไม่ลืมจำหน้าจำได้ไม่ลืม
เฮ้นะดื้อ เขามาก็จะห้ามไอ้หมาวิทยาเลยหมาวิทยาเคตาเอง
โอ้อาหมาเลยเลยนะเออมากันจาน
เออ แต่ถึง แล้วการรำแต่ละวันหนึ่งของแต่ละแห่งนะเธอก็ลุย
โอ้แต่ละแห้งนี่ดีเพ่นะ
เออ
อืม
บางเส้นนี้ประจานมิตรนี้จ้าราคามนี้พิษณุโลกรวมที่นี้เอง
หนึ่งสอง ลวกรวมมาเองแต่นี้ถ้าเราไม่กินตีนี้กัดซี่เองอะนะ
เอ๊ะ อ่าที่เองฮะ
อ่าซึ่งแห้งไม่ดีอ่ะ
มึงทำได้น้องไม่ที่แห้งไหนดี
หน้าว่าแห้งนี่ดีแต่เพื่อน เห็นคนโหจังมาโนราไม่ออกมามามานี่มาโนราแห้งดีอ่ะ เออเออก็ไม่ได้รานัดดอกแม่แม่แต่ว่า
ซึ่งแก
ฉันไม่เชื่อว่าได้รานัดถ้าว่าได้รานัดจริงต้องตบมือกันมั่งเลย เออเออกบได้เลยโมกลางหน้าโมกลางหลังกูไม่ขบ แม่เอ้ยก็ไอ้นางจันร้อยยี่สิบแล้วมือก็ไม่ตอบ อีแม่บอกว่ารักชาติรักชาติเป็นนางแกเศร้าทงแต่ว่าไม่ไม่ตบมือนิดเดียว รักชาติปันพลือปนันเอา
ถึงกันนี่บอกก็มาหาแห้งนะนะ รายการเขาจัดมาแต่ละแห้งลุยนี่
โอ้แห้งลุย
เออมึงรู้ไหมในในอาแห้งเขาแสดงวันหนึ่งที่รายการ
ฉันไม่รู้ฉันไม่ใจมานี้
ว่าข้อเรารำรำนะครับเราจัดวันหนึ่งประมาณสามสิบรายการปรมีอ่าไม่มาก
อ่าเนี่ยสามสิบรายการไม่มากเลย
อ่าแล้ว
อี
บอกข้อเราไม่มากนะถึงกันนี่ไม่เย้ยมันหมาอยู่เลยที่นักกรินมีโดดนะ
เออ
ซึ่งก็มาหาเองแต่ละวันก็จัดรายการ รำตั้งห้ารายการนะครับ
โอ้ หมดแม่เรือ
ไม่เหลือ
แสดงว่าคุมคุมกาเครื่องบินที่เขาเสียมา
คุ้มการมิ
อืม
คุ้มขารถมากเลยจะเด็กว่า
ซึ่งนี้ก็ไปแสดงในแล้วไปแสดงอิรักเลยมาคืนนี้
ตรงไรอิสราเอล
อ๋ออิสราเอลอย่าปล่อยแม่แม่น้อยน้อยตาลงระเบิด กลัวแล้วแล้วสัตว์ดำเออไปตีจอบตีจอบแล้ว จัดนึงจัดได้ไม่เป็นแหละกูสัตว์ดำ เป็นโนราดำอยู่วันนี้
ซึ่งคราวนี้เรามารำในมหาวิทยาลัยจะนะนัดนะ รำให้สุภาพ
เออ ตอนก็จ้างไอ้สุภาพ
เออปกติบอกก็เราก็ต้องด่าแล้วมึงเราก็ต้องด่ามึงก็ต้องด่า
มันชอบกวนอยู่ได้อยู่เหมือนกันอะไรเป็นถึงผู้อำนวยการรู้นาตั้มมาเต้ตายโอง จันไม่กลายเป็นบ่อยแล้ว
เพราะนั้นห้ามแรงเหลืองงานกัน
เออเรื่องเรื่องเอาได้นะ เรื่องเรื่องนั้นไม่ได้
โดยเฉพาะก้องครูบาอาจารย์ห้ามแรง
แต่ไม่เห็นไม่แรงของครูแรงของเด็กเด็กเอียดแรงอย่าไปแรงใจเรา
ไอ้เบลอเด็กหมดเราเย็ดไปได้แล้ว
เอออย่าไปแรงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าอันนั้นล่ำไปถึงเด็กเรา ไม่แช่ตัวแกนี้ไม่แช่กูซะ ไม่รู้บักตูทางไหนกันมั่งตัวไหนใจ ตั้งตาได้มั่งเด็กหมดเราว่ามานั่งนั่งอยู่ไม่กลัว แหม
แต่มึงกลัว
ฉันจะไม่กลัวเหมือนกัน ไม่กลัวกลัวจะไม่กลัว ว่าร้อยฉันเป็นเปลือกกับสัตว์ดำ <laughs> แหมกูบอกไอ้เกลือตีเอาตาทุกอันเออ ไอ้เกลือกูดอนนี่ตายอง
ไอ้รำทำบทกำผลัดพันนาที่โตสักพักถึงกับ รำเพลงทับเพลงโทษร่องคนอาจารย์วินัท สุดท้ายร่องคนมึง
เออทุกตายแล้วเรามาเก็บเก้าอี้ใช่ไหม
เล่นร่องคนมึง
ไม่เล่นนะตัว
ใช่
แกแรง ตัวไปเล่นกับยันจะรุ่นหัวโค้ลงไปทาง อย่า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  ไม่รู้เรื่องนี้เดี๋ยวเกี่ยวกับร้อนจัด อะไรฉันไม่กล้าจบพอเลย รออาจารย์สอนไม่รู้เรื่อง หมดเราว่าก็เหมือนฉันมาเรียนแล้วไม่ใช่ไม่เรียนนะ
เฮ้ย
เอ้ยแม่
แล้วร้องฝ่ายกิจการอาจารย์สมัยล่ะ
อ่าไปว่าทุกอาจงว่าอาจารย์นี่แหละแล้วใจตัวการไล่ตัวนี้
แต่ตัวเล่นมาแกแก แกมาเล่นกันมา
มาอย่าไปยุ่งเขาคนตาตาบันจันทุงอย่าไปแรงนะไปแรง
ใช่
เอาแรงกับเรื่องย่ำไก่ต่อตา
เอาไม่มาได้ เอาเลยมึงกันอะไรอ่ะ
เออก็
เล่นน่ะที่คนอะไร
ไม่เปลือแล้วตาหนึ่งอะไรจานตาหนึ่งอะไรเราไม่ปรากฏแลตาเล่เพ่
เฮ้ยเอาน้ำมากันกูรองแล้วยื่นเรา
เอา เอาตัวนี้ตัวนะตัวดำแล้วตัวหัวดำ
เอาไปไหนเราไม่ได้
อ่าไม่เอาลาวเอาตัวไหนเลือกจานไม่ต้องแก่นะ เลือกตัวไหนเลือกตัวที่แพ้อยู่อันนี้ โอ้ยแม่ไก่ดีไก่ดีแพ้ใส่องไง
แล้วตังข้างหน้ากูก็เล่นได้หรอ
เอาตัวเจ้าเล่นต่างหลังเหมือนกันเหรอ ฉันว่าตาแต่จาน
ตังข้างๆเลย ข้างๆไปดิ
เอาข้างไหนหรอ
ข้างนี้
ข้างนั้นอาจารย์หญิงอ่อนนั่งอยู่นู้นไม่ได้เจ้าอ่านใจด้าหรอ
ตังไปนี่จ้ะ
ว่าแกไล่กำเนี่ยเราตัว ที่สอนฉันได้ว่ากันอ่ะอาจารย์ที่เราอาจารย์จะไม่ว่า
โอเคจ้ะ ขึ้นบนหน้าแต่อีเลยฮะ
เอาแต่บทไหนบทไหนบทหน้าเลือดกว่าป้ากับบทไปตา ก็เชื่อแล้วตัวอาจารย์แล้ว นางนี้ว่าอาจารย์ลูกศิษย์
นี่เก็ดมือน่ะดื้อ
อาจารย์ก็เก็ตเหมือนกัน <laughs> เก็ตอะไรล่ะนี่
ท่านผู้ชม
ไล่คืนแล้วไม่ได้ไม่ได้นู่นนี่นั่นนั่น
นี่เอ็นจมแต่สายว่าปีกไก่นี่แค่นี้คืนนี้ ว่านางเอ๋ยนัดเธอ เสียงโผล่นะนะ
เออใจได้ลุงเออลุงเออ
ว่านางเอ๋ยนัดเดินน่ารัก
นายคนน้อยละน่ารัก
เอาตัวกูนี่น่ารัก
ไม่ใจน่ารักตัวอาจารย์น่าพลัก
มึงเข้ามาแก่ๆมึงเข้ามาแก่
ก้าวไปจอยห้าเรื่อง จันโลแล้วตัวหมัดทะลวงโลกเขาทราย
อาด้านเดินน่ารักก็ยามป้าชะนีก็น่ารัก
น้อยว่าน่ารักยามดึกป่านี้เอาอย่างน่ารัก
เดินนกสาลิกา
นั่นลือลุงนกสาริกานี่ลุงนะ ทวดนะ
ว่าพื้นนะว่าพื้นนะว่าพื้นนะ
ไม่ว่าน่าล้วงเนาะ ก็ยานว่าละแม่กับตัวก็กลัวไอ้ตายโองโมจังกล้วยกลัวไอ้ตายโองเลยตัวว่าก็ใส่อยู่ แล้วก็จ้างว่าไปว่าอาจารย์โดนตะโทก ไปว่าโมจังกล้วยว่าก็ได้อาจารย์ว่าคนเดียวพอ
เรียก เรียกผีเลยนะเด้อเวลาก็รำโนรานั้น
เออเอาตาล้วง ผีผีล้วงตาล้วงไกลๆกันเลย
ไอ้แน่นกสาลิกา
อ๋อนั้นสมมุตินกสาริกา
ไอ้นกนางโนรี
ในลาเวอร์ทีรีรีอะไรวะเดี๋ยว
นางโนร
อ๋อนางโนรีได้ยินว่ารีรีเดี๋ยว
ี
อย่าแต่ว่ากันหนูละมาเย็นดู
ไอ้นกเจ้านางโนรีบินมาวันนี้เราไม่รู้จัก
ว่าน้อยนางโนรีมิลมาวันนี้เราไม่รู้จัก
จะบินไปเกาะต้นโพ
ในลาเวอร์ต้นโพที่ดมจังหูละคุณนาเออ แม่แกลงวันคิดว่า ไม่เนื้อเจือเลือเจือจากไอ้เปเขา อันตัวว่าว่าก็ให้ลุดกาไก่อันนี้แม่ไม่มีทางแปจมก็ไปเลย ด้านแปบอกแดงจ้ามลอยวันนี้ ฮัลโหลแม่หยอกไม่หายมั้งเดี๋ยวได้รับพวงมาไล่เดี๋ยวกัน แม่เอ้ยแม่ขอบคุณมาขอบขอบคุณ ขอบคุณมาขอบคุณมาขอบคุณขอบคุณมา ขอบคุณมา ขอบคุณมากครับที่ให้เบิร์ด เบิร์ดจะไม่ลืมเลยนะครับว่าไม่ได้อะไรเลย แม่เอ้ยแม่กูไม่กอบแล้วโมดงกล้าเออ ขนาดเราตำแป้นตาล่วงแล้วนี่คิดว่าอีแป้นตักพวงไม้คิดว่ายังอยู่จ้องพวงเต็มว่างกล้าอยู่อันนี้
เอาบินไปจับต้นโพ
ไอ้ละนายตอลโพ
ไอ้ยูนะแกต้นโพ
เออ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 
ไหนเห็นไหม
ไม่จะน่าเห็นไหม ว่าเห็นนะตัวแก
แล้วคอยพ่อไปตอนรัก
น้อยว่าตอลโพ คอยโพไปตอนรัก
อ่อนนางพันไปข้างอก อ่อนพันไปข้างอก นั่งชมดอกนัดเลยมาลี
อาลพัลนาไปกลางออก หนังชม อ๋อชม มาลีละน้อง ชม มาลี พัลนาโดไปกลางออก หนังชมดอก มาลี